นี้ไปดูเรื่องของการบำบัดยาเสพติดอย่างยั่งยืนนะครับ โดยคณะวิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืน ตำรวจตรวจเยี่ยมติดตามให้คำแนะนำและประเมินผลโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่การแพร่ระบาดยาเสพติด ที่ชุมชนสะพานดำตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ เมื่อวานนี้นายอรุณบุญรัศมีรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหได้รับมอบหมายจากนายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหครับร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมการอบรมและให้ความรู้โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลสภ.หาดใหญ่ตามที่เทศบาลเมืองคลองแหจะร่วมบันทึกลงนามข้อตกลงร่วมกับอำเภอหาดใหญ่ศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองแหสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่และชุมชนสะพานดำในการสนับสนุนการดำเนินงานและการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนร่วมกันเพื่อสร้างเสริมให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้ถึงปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดเกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและการบำบัดตามลำดับโดยมีพันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการที่ปรึกษานายกเทศมนตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองแหเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ใกล้เคียงผู้นำชุมชนอสมผู้เข้าร่วมโครงการและแขกผู้มีเกียรติร่วมรับฟังการบรรยายณศูนย์ปฏิบัติการชุมชนสะพานดำหมู่หนึ่งตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีชัยวัฒน์หัดกล้ามาเป็นวิทยากรต้นแบบในการให้ความรู้ในการเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งความเข้าใจและให้ความรู้แนะแนวการปฏิบัติในเรื่องของกระบวนการยาเสพติดในชุมชนร่วมกันอีกด้วยพันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่เปิดเผยว่าหลังจากได้มีการเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติด้วยระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนกว่าๆเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมของประชาชนในพื้นที่มีความสุขมากขึ้นจากผลการตรวจปัสสาวะผลก็เป็นลบมากกว่าเดิมซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพื่อกำจัดปัญหายาเสพติดที่เป็นวาระสำคัญของชาติส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชนและศักยภาพการพัฒนาของประเทศในอนาคตเป็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่บ้านชุมชนที่มีผู้ติดยาเสพติดอาศัยอยู่เป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนต้องช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้ได้รับการบำบัดรักษาและอยู่ในหมู่บ้านและชุมชนอย่างสงบสุข
จากเปิดโครงการนี้มาประมาณเดือนกว่าสองเดือนเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดครับเพราะว่าประชาชนมีความสุขขึ้นเห็นได้ชัดยังไงเนื่องจากว่าเวลาผมเดินมาตรวจเยี่ยมเนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงในแง่ที่ดีกับโครงการนี้รวมทั้งการตรวจฉี่นะฮะก็ผลปรากฏว่าเป็นลบเพิ่มมากขึ้นนะครับชาวบ้านเนี่ยปกติเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าชาวบ้านจะร่วมมือขนาดนี้ปรากฏว่าขณะนี้ก็ยังมีผู้ที่ต้องการที่จะเลิกยาเสพติดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับสำหรับชุมชนสะพานดำครับ ส่วนใหญ่เป็นการ สนับสนุนให้กำลังใจมากกว่าเพราะการเลิกยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องของใจล้วนๆคณะกรรมการหรือว่าเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาให้ความสำคัญนะฮะแนะนำทั้งสาธารณสุขก็มาแนะนำวิธีที่จะเลิกยาหรือแม้ทั้งตำรวจเข้ามาให้ความสำคัญแล้วก็ให้ทางผู้ที่มารับการบำบัดเนี่ยมองเห็นอนาคตที่ดีมีตัวอย่าง case study นะครับมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดเลิกแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยปรากฏว่าก็ได้รับความสนใจครับและหลายท่านก็เลิกการเลิกก็จิตใจอย่างเดียวเลยปรากฏเขาทำได้น่าชื่นใจมากครับ
ขณะที่ผู้นำชุมชนและครอบครัวต่างรู้สึกดีใจและขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้มอบโอกาสให้กับเยาวชนลูกหลานของตนในการหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติดซึ่งการบำบัดที่ว่าไม่ใช่เป็นการหักดิบแต่เป็นการส่งกำลังใจโดยชุดปฏิบัติชุมชนยั่งยืนที่จะช่วยแนะนำการดูแลที่ผู้ที่ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนให้เกิดการบำบัดฟื้นฟูใกล้บ้านหรือภายในชุมชนอย่างต่อเนื่องนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็งแบบยั่งยืนนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมดีๆเป็นตัวช่วยให้กับพวกเขาได้ทำในช่วงเวลาว่างอาทิการขุดลอกคูคลองเพื่อกำจัดผักตบชวาในชุมชนการทำความสะอาดมัสยิดหรือแม้แต่การนำศาสนามาขัดเกลาจิตใจให้พวกเขาได้ซึมซับและปรับตัวมาเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมครับ
ครับก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในชุมชนสะพานดำมีประชากร มี พันกว่าครัวเรือนครับมันเป็นชุมชนที่แน่นแออัดมัน ให้ต่อกันที่ว่าจะ เรื่องของยาเสพติดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วตอนนี้มีทางสภ.หาดใหญ่ได้มีโครงการ ชุมชนบำบัดยั่งยืนก็ขอขอบคุณทางสภ.หาดใหญ่นะครับที่เลือกชุมชนสะพานดำให้เป็นชุมชน บำบัดแบบยั่งยืนให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่ตรงนี้ และมีความรู้สึกว่า ดีครับดีมากๆเลยโครงการนี้เป็นโครงการที่ว่าให้โอกาสน้องๆให้โอกาสกับ คนในครอบครัวที่ว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่า ญาติพี่น้องที่ว่า หวังอยากเห็นลูกๆหลานๆเลิกยาเสพติดนี้ อยากให้ทุกคนมีความร่วมให้ ชาวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนๆกันทุกคนในนี้ให้กำลังใจพวกน้องๆที่ว่าเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
มันดีค่ะให้โอกาสสำหรับเด็กที่ว่าหลงผิดอย่างน้อยๆเขาไม่มีทางไป แต่มีโครงการนี้เข้ามาก็คือโอเคขึ้น คือโอเคขึ้นอ่า คือโอเคขึ้นแบบว่าพูดอะไรก็คือได้เชื่อฟังได้มีเวลาคุยกันบ้าง อย่างน้อยๆก็คือไม่ค่อยมีเอ่อแล้วพูดอะไรก็จะไม่ค่อยเชื่อ พอหลังๆนี้พอได้โครงการนี้เข้ามาก็คือดีมาก ก็ขอขอบคุณโครงการนี้ นั่นแหละว่าคือได้ลูกที่ว่าไม่เชื่อฟังได้กลับมา